ที่เลยเหรอ <laughs> ข้ากำลังเพลิดเพลินไปกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของข้าอยู่เลย
ปล่อยวิญญาณเหล่านั้นซะ และวิญญาณโปโลตัวนั้นด้วย
อยากได้คืนอย่างนั้นเหรอ งั้นก็เข้ามาแย่งไปจากข้าเสีย <laughs> แม่จิ้งจอกน้อย พยายามไปก็เปล่าประโยชน์ เจ้าผู้เดียวเอาชนะข้าไม่ได้หรอก
<laughs> เจ้าสนุกมามากพอแล้วเทรช ถึงตาข้าแล้ว ด้วยพลังแห่งดอกไม้วิญญาณ ไปคุยกับรากดอกไม้ซะ
แล้วเราจะได้พบกันอีก ใหญ่จิ้งจอก
<sighs> ในที่สุดก็จบสักที มานี่เร็วเจ้าหนู อย่ากลัวไปเลยนะ โอ้ <laughs> จะมาพอดีเลย ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะนะ เหล่าวิญญาณที่ถูกกักขังได้รับการปลดปล่อยแล้ว มาเถอะ ข้าจะเปิดทางกลับบ้านให้เจ้า ผ่านประตูนี้เจ้าจะกลับไปยังโลกมนุษย์ <laughs> ข้ารู้สึกดีจังที่ได้เจอเจ้า และโปโลของเจ้าด้วย ถ้าได้เจอกันอีก อย่าทำเป็นจำข้าไม่ได้ล่ะ <laughs>
เย้
โอ้โห สุดยอดมาก
ช่วยน้องแมวได้ เย้ <laughs> ลุ้นไปด้วยเลยเมื่อกี้
โอ้โห ครับ
โหถือว่าเป็นการแสดงที่
งาน Cat Show มีดีหลายหลายอย่างให้ชม มีประกวดคอสเพลย์มีการแสดงของนักร้องดารา วันนี้วันสุดท้ายกลัฟคณาวุฒิก็มาอย่าลืมนะคะ ไปให้กำลังใจ คลิปนี้มาดูสามหนุ่มหล่อกันนะคะ
มีหมายเลข
ครับ
นะครับให้เลือกนะครับมี นะฮะ หมวดนะครับจะเป็นหมวดสัตว์นะ คือทุกอย่างที่ว่าจะเป็นสัตว์หมดเลยอยู่ที่ว่าจะเป็นสัตว์อะไร เฮียจิมอยากได้หมายเลขอะไรดี หมาย
มีกี่หมายเลขครับ
1 ถึง 8ฮะ
4ครับ
หมายเลข4สิ่งที่คุณต้องวาดคือ
วันนี้มาดูวัยรุ่น
โห แล้วต้องแปะหลัง
เราวัย
แปะหลังแล้ววาดบนกระดาษนี่แหละแล้วให้เขา
แรกแล้วฝาโลงมาดูวัยรุ่นจริงๆเขา
feel เหรอ
สัมผัส
ชอบ
feel
feel เอา feel ว่าเฮ้ยรู้สึกว่าวาดรูปอะไร
โห ต้องกดหนักมากนะ
อ่ะลองดูนะครับขออนุญาตนะขออนุญาตให้เฮียนะครับกดหนักนิดนึงได้นะโอเคอะไรนะ โอ้โห นะฮะโอเคโอ้โห ดูแลอย่างดีนะครับอ่ะอันนี้เราไม่จับเวลาแค่ตอบไม่ถูกก็พอ นะจับ โอเคอ่ะเฮียจะเริ่มนะครับมีแค่เฮียรู้อยู่คนเดียวว่าเขาวาดรูปสัตว์อะไร ข้างล่างต้องช่วยกันจุๆนะจุๆนะ เอาล่ะ ดูแล้วไม่เหมือนสัตว์ตอนนี้เหมือนพยัญชนะภาษาอังกฤษ ปึ๊บ เอาล่ะวาดเสร็จแล้วเหรอแค่นี้อ่ะเงียบไว้ต่อฮะคุณสัมผัสอะไรได้วาดที่หลังของน้องซี เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันรูป1 2และไปรูปที่น้องซีวาด เอาล่ะเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ อ่ะมาที่น้องซี ไปฮะ อะไรขอใหม่ ไม่ไหว งูที่ยิ้มได้แล้วก็มีงูมีขาหรือว่าอาจจะ
งูเห่าไงกำลัง
เพิ่งกินอะไรไปอาจจะกินอะไร
กำลังแผ่แม่เบี้ยอยู่แบบ
อ๋อ
อ่า กินตัวอะไรเข้าไปไม่รู้กำลังย่อยอยู่
อ่ะโอเคไม่รู้แหละแต่สารว่าถึงการนะงูเป็นคำตอบที่ ถูกต้องอ่ะดูผลงาน1 2 3
โอ้โหเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว สารตั้งต้นมันมาอย่างนี้ไง
ไม่เดี๋ยวรอซีเป็นคนส่ง
อ่ะได้ได้
เพราะว่าไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแบบมัน feel ยากจริงนะเราต้องวาดอะไรที่แบบ
อ่าอ่าอ่า
ปืดเดียวแล้วให้เขาส่ง
อ๋อเขาให้ปืดเดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
ให้เขาตอบผิดแล้วให้เขาถอดเสื้อใช่ไหม พวกเธอนี่นะอ่ะมา ขอบคุณครับฝากผลงาน ให้กับทุกๆท่านครับเชิญครับ
ครับก็ดีใจมากที่วันนี้ มีคนตามมาด้วยจาก inter fan ด้วยแล้วก็พี่ๆที่ขอนแก่นด้วยครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาร่วมงานมาเล่นกิจกรรมด้วยกันผมว่าผมกับเฮียจิมเนี่ยน่าจะได้มาขอนแก่นอุดร ไม่ผมว่าน่าจะได้มาแน่นอน
อ่า
อะไรนะ ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ก็ต้องพาไปเที่ยวบ้านหน่อย
อ่า
ยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทางเนโกะด้วยนะครับที่พาพวกเราทั้งสองคนมางานนี้ครับผม
ครับพี่อาจิมแหละครับ
ก็อันดับแรกขอขอบคุณงานขอนแก่น Cat Show 2024 นะครับที่ได้จัดงานนี้มาแล้วก็ขอบคุณทางเนโกะนะครับที่ทำให้เราได้เดินทางมาที่ขอนแก่น แล้วก็ได้มาเจอแฟนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวขอนแก่นที่ได้เจอกันครั้งแรก หรือว่า ชาวจังหวัดอื่นๆนะครับ ที่เดินทางมาพร้อมกับพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่มาหากันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆ และเสียงปรบมือดังๆให้จิมมี่ซี นะฮะ ที่สำคัญนะครับก็คือผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆ วันนี้ขึ้นมาแล้วทำให้พวกเราได้มาเจอกันนะครับปรบมือให้กับทาง Food Innova นะครับ แล้วก็ขอนแก่นปาตู ฝากไว้ด้วยนะครับ เรียบร้อยต่อไปเดี๋ยวจิมมี่ซีไปถ่ายรูปนะฮะที่บูธของเนโกกับผู้โชคดีได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ
อ๋อซับหน้าซับหน้าซับตาก่อนแป๊บหนึ่งโอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บูธนะครับ ระหว่างรอจิมมี่ซีไปช็อปกันได้นะ เนโกโทโร่นะครับ แล้วก็เฮอร์คิวลิสด้วยนะครับ บ๊ายบาย ค่อย ตลกตลกยังไงนะ อยากให้รถโรงเรียนมาที่นี่เหรอ กัลยา โอเค ที่ไหนอีกที่ไหนอีก สาธิตมขอ มขอให้มามขอ อ๋อต้องสาธิต อันนี้สาธิตเหรอ ปกติเขาไปโรงเรียนมัธยม อ๋ออยู่ข้างๆก็มา แล้วก็เดี๋ยวเจอกันหมดเลย อ๋อ ของขอนแก่นเลยนะ ขอนแก่นวิเทศ โอเค พรุ่งนี้เลยเหรอ เดี๋ยว จะมี school tour มาที่นี่ป่ะ รถโรงเรียน school tour เร็วๆนี้แหละ เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวเจอกันนะครับ อะไรนะจิม ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายข้างบนครับ
ตอนนี้อยู่มอทอย อยากกินอาหาร อยากกินเหมือนกัน แต่ว่าเราเป็นหนุ่มมอทอย แย่ มาอยู่กลาง อยู่กลางอยู่กลางมามา รักรักรักเราเล่นเราเล่น สวัสดีครับ นี่แค่นั่งเฉยๆนะเนี่ย
อ๋อ
นั่งเฉยๆนะ
สาวขอนแก่นน่ารักไหม น่ารักน่ารัก
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมอุ้ยขอโทษครับโทษโทษโทษเหนื่อยไหม
ฮะ
ไม่เหนื่อย
อ๋อ ได้ดี
เลี้ยงหลานแนะนำไหม ร้านไหน
โอเค
ร้านอร่อย ซื้อของไหนครับ อยากกินเลย
คุณไปมอง
อยากกินอยากกินนะ ร้าน ร้านพวกครับ
สัตว์แปลกงู งูเผือก
ที่บ้านนี้ กี่ตัว ไฟวิตามินบี แล้วก็ไฟที่เป็นวิตามินดี
นี่ไงครับ เงินเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก็ได้
แต่ถ้าให้ดีแนะนำว่า
หัวหน้า ตัวหน้าตัวเล็กตัวใหญ่ สัตว์แปลกมีจำหน่าย ดูมีงูมี ที่ถ่ายรูปด้วย แต่เราไม่กล้าถ่ายหรอก นี่ เหมือนตะกรวดเลย เรียกว่าอะไรไม่เห็นป้าย มีสัตว์แปลก
ที่ว่าเมียนมันเข้าใจเมียนมันเรียนแต่ว่าแบบ ผมจะแซวหมดเลยว่าคนไหนสัตว์เลี้ยงปล่อยฝาก
มุมนี้คนเยอะคนมาดูสัตว์แปลก เยอะเยอะ สวนซาฟารี ตัวละ1,300 ตัวละ1,300อันนี้คือนกแก้ว วันนี้สัตว์เหลือน้อย สัตว์เหลือน้อยลง แต่เต่าก็ยังเหลือเท่าเดิม เต่าเหลือสองตัว กระต่าย แมว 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 ทาสแมวมีเยอะ อุ้ยตัวนี้ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้นะน่ารักน่ารักเลย น่ารักเลย เอาไปลง YouTube ค่ะ มาจากอะไรนะ
แบมบี้โล
แบมบี้โรด
ไหนไหนไหนใครอยากออก YouTube ใครอยากเป็นดารา
ค่ะ อืม <laughs> น่ารักน่ารักน่ารัก อย่าบึงทุ่งสร้าง นะคะ คนขายก็สวย แมวก็น่ารัก แมวก็น่ารัก ค่ะ